ประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2052 ได้พลิกโฉมความมั่นคงแห่งชาติอีกครั้งด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ ที่ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องภายใต้โครงการยุทโธปกรณ์แห่งอนาคตขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความสามารถด้านวิศวกรรมของชาติแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ระยะยาวของไทยในการเป็นผู้นำทางการป้องกันประเทศในภูมิภาคอาเซียน โดยขีปนาวุธดังกล่าวได้รับการขนานนามว่าเป็นขีปนาวุธที่มีพลังทำลายล้างสูงสุดเท่าที่ไทยเคยสร้างมา พื้นฐานของโครงการ จากแนวคิดสู่ความเป็นจริง แนวคิดในการพัฒนาขีปนาวุธหนักนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อช่วงต้นทศวรรษ 2040 โดยรัฐบาลไทยเล็งเห็นว่าภัยคุกคามทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมีแนวโน้มจะทวีความรุนแรงและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาอาวุธที่สามารถตอบโต้ได้ในระยะไกลมีพลังทำลายสูงและสามารถเจาะระบบป้องกันของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการทำงานร่วมกันระหว่างสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีกลาโหม สพ.และภาคเอกชนด้านวิศวกรรมขั้นสูงของไทยขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้จึงได้ถือกำเนิดขึ้นภายใต้รหัสปราบไพรี 2052 ปราบไพรี 2052 ยุทโธปกรณ์หนักที่สุดแห่งยุค ขีปนาวุธปราบไพรี 2052 ถูกออกแบบให้เป็นขีปนาวุธข้ามทวีป PCBM แบบเชื้อเพลิงแข็ง 2 ตอนโดยมีระยะยิงสูงสุดถึง 4,000 กิโลเมตร สามารถติดตั้งหัวรบได้หลากหลายชนิดทั้งหัวรบแรงระเบิดสูง HE หัวรบเจาะเกราะขั้นสูงและหัวรบอิเล็กทรอนิกส์ M-Pulse สำหรับทำลายระบบไฟฟ้าศัตรู หัวรบของขีปนาวุธนี้สามารถปรับแต่งน้ำหนักระหว่าง 500 กิโลกรัมถึง 1 ตันขึ้นอยู่กับภารกิจด้วยเทคโนโลยี MPOI ที่ผลิตในประเทศน้ำหนักของโครงสร้างจึงลดลงกว่า 25% ขณะที่ยังคงทนต่อแรงดันและความร้อนสูงจากการพุ่งทะลุชั้นบรรยากาศ เทคโนโลยีระบบนำวิถีอัจฉริยะ หัวใจสำคัญของปราบไพรี 2052 คือระบบนำวิถี NAVAPAI System ที่ถูกพัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยรวมกับมหาวิทยาลัยด้าน AI ชั้นนำระบบนี้ผสานการนำทางผ่านดาวเทียม GNSS ของไทย ระบบ INS Inertial Navigation System และ AI ที่สามารถเรียนรู้ภูมิประเทศแบบเรียลไทม์ทำให้มีความแม่นยำสูงในระดับเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน 3 เมตรแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการเปลี่ยนวิธีการบินหลบหลีกระหว่างการเดินทางทำให้ยากต่อการตรวจจับและยิงสกัดจากระบบต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม ระบบปล่อยและการเคลื่อนย้าย ขีปนาวุธปราบไพรี 2052 ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาฐานยิงถาวรแต่สามารถปล่อยจากแท่นยิงเคลื่อนที่แบบโมดูลซึ่งติดตั้งบนยานพาหนะพิเศษล้อสายพาน 18 ล้อนำเข้าระบบควบคุมเสถียรภาพโดยไจโรดิจิทัลทำให้สามารถยิงได้แม้ในสภาพภูมิประเทศที่ไม่มั่นคงเช่นเนินเขาหรือชายฝั่ง แท่นยิงยังสามารถติดตั้งระบบพรางตัวแม่เหล็กเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์และสามารถจัดเก็บในคลังลับใต้ดินทั่วประเทศ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นทางยุทธศาสตร์ การทดสอบและผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ในไตรมาสที่ 1 ของปี 2052 กองทัพไทยได้ทำการทดสอบยิงจริงณฐานทดสอบลับบริเวณภาคเหนือโดยตั้งเป้าหมายจำลองที่ตั้งอยู่บนเกาะในทะเลจีนใต้ห่างออกไปกว่า 3,800 กิโลเมตร ผลการยิงพบว่าขีปนาวุธเดินทางไปถึงเป้าหมายภายในเวลาไม่ถึง 15 นาที และสามารถทำลายโครงสร้างเป้าหมายขนาดใหญ่ได้ในระยะห่างศูนย์กลางไม่เกิน 2.5 เมตร การทดสอบดังกล่าวสร้างความประทับใจให้กับคณะผู้สังเกตการณ์จากประเทศพันธมิตรซึ่งรวมถึงอินเดียและออสเตรเลีย โดยต่างยอมรับในศักยภาพของเทคโนโลยีที่ไทยพัฒนาขึ้นด้วยตนเอง บทบาททางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค ปราบภัยรี 2052 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขีปนาวุธแต่เป็นหมากสำคัญในยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศของไทยกองทัพวางแผนให้ขีปนาวุธนี้เป็นเครื่องยับยั้งภัยคุกคามในระดับภูมิภาค โดยเน้นการใช้เป็นเครื่องมือเชิงป้องกัน Deterrent Force มากกว่าการโจมตี ด้วยพิสัยไกลและความแม่นยำสูงขีปนาวุธนี้สามารถครอบคลุมเป้าหมายสำคัญในภูมิภาคอินโดจีนเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งหมดสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนไทยในการรักษาอธิปไตยอย่างเข้มแข็ง แผนส่งออกและการถ่ายทอดเทคโนโลยี ด้วยความสำเร็จของโครงการนี้รัฐบาลไทยกำลังเตรียมข้อตกลงถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนให้กับประเทศพันธมิตรที่มีข้อตกลงความมั่นคงร่วมกัน โดยมีข้อกำหนดด้านการใช้งานเพื่อสันติและเพื่อป้องกันเท่านั้น ขณะเดียวกันยังมีการเตรียมตั้งโรงงานผลิตยุทโธปกรณ์แบบครบวงจรในนิคมอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศภาคกลาง เพื่อขยายกำลังผลิตและสร้างงานให้กับผู้เชี่ยวชาญในประเทศในระยะยาว สรุป ความภูมิใจของไทยก้าวใหม่ของกองทัพ ขีปนาวุธปราบภัยรี 2052 คือก้าวกระโดดทางยุทโธปกรณ์ที่แสดงให้โลกเห็นถึงความสามารถของคนไทยในการพัฒนาอาวุธที่ทันสมัยและมีพลังทำลายล้างสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประเทศ มันไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือในการป้องกันประเทศแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพและความมั่นคงในอนาคตของไทย นี่คือความภูมิใจที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของวิศวกรนักวิจัยและกองทัพไทยที่ไม่ยอมแพ้ต่อข้อจำกัดใดๆ และพร้อมยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไทยด้วยพลังแห่งเทคโนโลยีอันล้ำหน้า หากคุณชื่นชอบความเคลื่อนไหวด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกก้าวสำคัญของกองทัพไทยสู่อนาคต